และคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ที่ 60,000 กิโลครับ ไมล์แท้ 60,000 กิโลเข้ารายการล่ารถสวยครับ เพราะอะไร
เปิดแล้วครับ
1
โชว์รูมใหม่ มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินแบ็คครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามีรถอีโคคาร์เข้าใหม่ 1 คันครับ เป็นเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมาก 60,000 กิโลครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอประกาศก่อนเลยครับว่าเรานะครับรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจต้องการที่จะขายรถนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์โทร 081 15 ตัวแล้วก็ 31 ครับ ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย ไมล์แท้ไม่มีการชนหนักมาโทรมาได้เลยครับ เรานะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดและไม่กดราคานะครับ รถผ่อนอยู่ก็สามารถขายได้นะครับ และวันนี้นะครับหากใครมองหารถอีโคคาร์ใช้งานคันนี้ห้ามพลาดชมเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า MITSUBISHI MIRAGE ครับผมรถปี 2018 เลยครับ เป็นรุ่น 1.2 GLX เป็นรถอีโคคาร์นะครับ เครื่องยนต์ 1,200 cc เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซินครับ และคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ที่ 60,000 กิโลครับ ไมล์แท้ 60,000 กิโลเข้ารายการล่ารถสวยครับ เพราะอะไร 1 ไมล์น้อย 2 สวยจัด 3 ประวัติครบ 4 เป็นรถมือเดียว 5 นะครับ รับประกันท่าน 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโล คันนี้บอกเลยว่ารถสวยมาก น่าใช้มาก สีขาวมุกเดิมจากโรงงาน รถเป็นทรงแฮชแบ็ก 5 ประตูครับ และคันนี้นะครับผมราคาบอกเลยว่าไม่แพง ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่มัน 4,000 กว่าบาท รอบคันเลยครับ รถนะครับผมหน้าตาเนี่ยเป็นรุ่นโฉมปีเกือบปัจจุบันแล้วนะครับผมเป็นรุ่นโฉมปี 2018 นะ รถเป็นทรงแฮชแบ็ก 5 ประตู สีภายนอกเป็นสีเดิมหมดจากโรงงานครับผม รถเป็นทรงแฮชแบ็ก 5 ประตูนะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc บอกเลยว่าประหยัดมาก น่าใช้มาก และคันนี้นะครับ เล็กกระทัดรัดดูแลง่ายครับ ป้ายแดงออกห้างราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาทครับ 500,000 กว่าบาท แต่วันนี้นะครับเป็นมือ2เนี่ยราคาเนี่ยหายไปเกือบครึ่งครับ และวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ 268,000 บาทครับ 268,000 บาท ราคานี้ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 4,400 บาท ยอดผ่อนนี้ผ่อนตลอดสัญญา ไม่มีการผ่อนน้อยผ่อนเยอะนะครับ ผ่อน 4,400 บาทตลอดสัญญานะครับ และยังสามารถผ่อนได้นาน 84 งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ครับ ใครสนใจต้องการจับจองโทรมาได้เลย 081 15 ตัวแล้วก็ 31 หรือว่าแอดไลน์มาที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจลองแวะเข้ามา และต่อมาครับ เรามาดูกันสิว่าภายใต้ฝาโปรงและออปชั่นภายในคันนี้มันมีอะไรบ้าง เชิญชมเลยครับ ส่องกันเลยครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้ไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ ซอกด้านในเดิมหมดจากโรงงานครับ รถไม่มีการเฉี่ยวชนมาเห็นไหมครับ แก้มด้านซ้ายคานหน้าเลขคัสซีครับเดิมหมด รถเราทุกคันนะครับ รับประกันโดยพี่ชาวลิครับไม่ต้องห่วงเลย รถเราสภาพสวยทุกคันใหม่ทุกคันครับ แก้มด้านขวาน็อตยึดฝาโปรงซอกด้านในซุ้มหัวโช้คทุกอย่างใหม่หมด และนี่ครับผมฝาโปรงครับ ตัวนี้เดิมจากโรงงานนะเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คครับอยู่ครบสติกเกอร์มอกแผ่นกรองความร้อนอยู่ครบหมดครับ บอกเลยว่าคันนี้สภาพรถเดิมมากๆ ห้องเครื่องครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่อง 1,200 ซีซีสภาพห้องเครื่องใหม่กริบสวยวิบวับเลยนะครับ ใครสนใจหารถอีโคคาร์ใช้งาน MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ตอบโจทย์มาก ป้ายแดง 500,000 กว่าวันนี้ 268,000 บาท กับเลขไมล์ที่ 60,000 กิโลครับ และต่อมาเรามาดูกันซิว่าออปชั่นภายในคันนี้มันมีอะไรบ้างมาเลยครับ ส่องกันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ 65,000 กิโลเรารับประกันไมล์แท้นะ พวงมาลัย power multi function ปุ่ม push start มีให้ครบหมดคันนี้ สภาพบอกเลยว่าสวยใหม่น่าใช้มากครับ และคอนโซลตรงกลางเป็นหน้าจอเดิมของมิตซูเลยนะครับ เดิมๆ แอร์ครับเป็น manual เกียร์ออโต้แผงเกียร์เป็นลายไม้ piano black คอนโซลด้านซ้ายสภาพสวยกริบตัวเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานครับ เบาะทรงสวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลย แผงประตูครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานลายไม้ piano black สภาพสวยมากตำหนิริ้วรอยไม่มีนะ ย้ำเลยนะครับว่าถ้าใครหารถอีโคคาร์ใช้งานเนี่ยมิราจคันนี้เนี่ยสภาพค่อนข้างสวยเลขไมล์น้อย ปีก็ใหม่ที่สำคัญนะครับ ซื้อกับเราเนี่ยเรากล้าออกไปรับประกันให้ทุกคันว่ารถเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาครับ ต่อมาครับนี่เลย ตอกย้ำความมั่นใจครับผม นี่เห็นไหมครับ body รอบนอกครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมารอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด สภาพบอกเลยว่าเดิมมากๆ และนี่เลยครับ สภาพเบาะหลังภายในนะครับ เห็นไหมครับ ด้านในภายในสวยมากนะครับคันนี้เบาะนั่งได้ภายในเนี่ยนั่งได้ประมาณ 5 คนนะครับผมเป็นรถอีโคคาร์ที่น่าใช้มากนะ ประหยัดด้วย คันนี้นะครับเขาเคลมกันว่าอัตราการสิ้นเปลืองประมาณ 25 กิโลลิตรเลยนะ ล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานสภาพสวยๆเลยนะครับนะยางเย็นใช้งานได้อยู่ และด้านท้ายครับผมเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าด้านท้ายนะครับรถเนี่ยมีการเฉี่ยวชนมีตำหนิหรือเปล่าเชิญชมได้เลยครับ เปิดขึ้นมาเลย นี่ครับ สิ่งแรกครับผมน็อตยึดฝาโปรงท้ายฝั่งขวาน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาสันหลังด้านขวาครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวเดิมหมด ด้านท้ายเรานะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีนะครับ สภาพบอกเลยว่าเทียบเท่าป้ายแดงครับคันนี้ค่าตัวน้องเขาก็ไม่แพงครับ 268,000 บาท ราคานี้คุ้มค่ามากๆเลยนี่ครับ อ่างด้านท้ายครับผมมีช่องเก็บของพลาสติกท้ายรถวางให้ครบถ้วนเลยนะ ใครสนใจนะครับรีบมาซื้อไปครับ 268,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 4,400 บาท ยอดผ่อนนี้ผ่อนตลอดสัญญาเลยครับ สุดท้ายครับผมดูเลย ห้องโดยสารด้านท้ายนะครับ ภายในครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั้งคันนะ เป็นสีดำรอบคันเลย สวยสะอาดใหม่น่าใช้และคันนี้ประหยัดน้ำมันมาก ช่วงนี้น้ำมันมีราคาที่แพงครับ หากรถใช้งานต้องหาอีโคคาร์นะ มิราจคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์คุณเลยทีเดียวครับคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยราคาไม่แพงมากคุ้มค่าครับ สรุปครับผมกับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ รถปี 2018 เป็นรุ่น 1.2 GLX เลขไมล์แท้ 60,000 กิโลเข้ารายการล่ารถสวย ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาท วันนี้เป็นมือ 2 เราขายคุณเพียงแค่ 268,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือน 4,400 บาท ดอกเบี้ยครับ 2.79% และยังสามารถผ่อนได้นาน 84 งวด ใครสนใจต้องการจับจองโทรมาได้เลยครับ 081 15 ตัวแล้วก็ 31 ครับ หรือว่า 087 767 6767 ครับ แต่ถ้าใครต้องการสอบถามขอรูปเพิ่มเติม สอบถาม location สอบถามเอกสารการซื้อรถนะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาที่ @Chawalit Car ได้นะครับ เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบทักมาได้เลยครับ และสุดท้ายขอบอกอีกทีว่า ตอนนี้นะครับเราย้ายมาอยู่ที่โชว์รูมใหม่แล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกปักหมุดเลยครับ พิมพ์ว่ารถบ้านคุณชวลิตเว้นวรรคศาลายามาตามหมุดได้เลยนะครับนะ ที่นี่ครับใหญ่กว่าเดิมบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ รถสวยกว่า 200 คันเลยนะครับ ใครสนใจแวะเวียนเข้ามาครับ และวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ